ตั้งแต่เลี้ยงปลามาเนี่ยก็ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เป็นออเดอร์แรกที่ เอ่อ ถูกสั่งมา จากบรรดาแม่ๆของของแม่อึ่งนะครับ ต้องขอบพระคุณมากนะครับ ซึ่งก็ <laughs> คือผมก็เหมือนที่อย่างที่รู้นะครับ คือผมก็หว่านแหยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง จริงๆออเดอร์วันนี้มาเป็นสิบกิโลเลยนะ แต่ว่า ผมจับได้แค่สี่กิโลประมาณนั้น ก็ราคากันเองนะครับ ก็คือเอ่อ กิโลละห้าสิบบาทประมาณนี้ แต่ก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่า อย่างน้อยเราก็เลี้ยง เขาเรียกอะไรเลี้ยงมาแล้วมันก็เหมือนกับ โอเคได้กินแล้วแหละ ได้กินเนี่ยมันได้กินอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ พอเริ่มได้ขายอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกตื่นเต้นกับมัน เพราะว่า ในสิ่งที่เราทำมาประมาณหกเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อย มันก็ยัง เอ้ย เริ่มขายได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินหลักสิบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็คือสิ่งที่แบบว่า เป็นความภูมิใจเล็กๆแล้วกันเนาะ แต่ก็ผมก็ต้องฝึก ฝึกจับปลาให้มันได้มากกว่านี้ ประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือแค่อยากจะบอกว่าดีใจที่สุดเลย ขอบคุณมากนะครับ